เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จะพูดถึงในคลิปนี้ไม่ใช่เหรียญที่มีตัวเลขมูลค่าแพงที่สุดแต่คือเหรียญห้อยคอสุดยอดที่คนไทยอยากเก็บบูชา เพราะแต่ละเหรียญเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาและบุญบารมีของพ่อหลวงใครได้สักการะบูชาเหมือนได้พลังปกป้องคุ้มครองและเตือนใจให้ทำความดีในทุกวันที่นี่ Eager of Know ห้าเหรียญห้อยคอรัชกาลที่เก้าสุดยอดที่คนไทยอยากเก็บบูชาอันดับที่ห้าเหรียญทรงกล้องปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญที่เตือนใจให้คนไทยระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักที่สุดในโลก เหรียญทรงกล้องปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นหนึ่งในเหรียญห้อยคอรัชกาลที่เก้าที่หลายคนมองข้ามแต่แท้จริงแล้วมีพลังศรัทธาและพลังบุญมหาศาล เหรียญที่เหมือนกับเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักที่สุดในโลก เหรียญทรงกล้องปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จัดสร้างโดยสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นที่ระลึกในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบด้านหน้าเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าทรงกล้องส่วนด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์สายสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนเหรียญนี้ไม่เป็นเพียงสิ่งสะสมแต่ยังเต็มไปด้วยพลังศรัทธาความเมตตาและแรงบันดาลใจจากพระมหากษัตริย์ใครได้ห้อยจะรู้สึกว่ามีสายตาแห่งความดีและการทำงานหนักของพ่อหลวงคอยชี้นำและปกป้องชีวิต อันดับที่สี่เหรียญเสมารัชกาลที่เก้าครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญแห่งความผูกพันของปวงชน เหรียญเสมาในหลวงรัชกาลที่เก้าครบหกรอบหรืออีกชื่อว่าเหรียญมิ่งมหามงคลหกรอบจัดสร้างโดยกระทรวงมหาดไทยมีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานและผ่านพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ที่วัดพระแก้วโดยสมเด็จพระสังฆราชและเกจิอาจารย์ดังหลายรูปด้านหน้าเหรียญประทับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าส่วนด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์สายสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน เหรียญนี้มีหลายเนื้อยอดนิยมทั้งอัลปาก้าทองทิพย์เงินและสามกษัตริย์ใครได้ห้อยจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจและพลังใจจากพ่อหลวงอยู่ใกล้ตัว เหรียญวาระดีพิธีใหญ่ความหมายลึกซึ้งและความขลังเหรียญรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่ของสะสมแต่เป็นมงคลชีวิตแท้จริงที่นับวันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาพระเครื่องเครื่องรางของขลังเสริมดวงเข้าไปดูที่ชุมชนของเรา Eager of Know หรือแอดไลน์ที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อันดับที่สาม เหรียญนั่งบัลลังก์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญที่รวมพลังศรัทธาทั่วแผ่นดิน เหรียญเสมารัชกาลที่เก้า นั่งบัลลังก์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่หลายคนรู้จักในชื่อ เหรียญฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เป็นเหรียญที่สายศรัทธาและนักสะสมไม่ควรพลาด เหรียญนี้สะท้อนพลังศรัทธาของคนทั้งแผ่นดิน กระทรวงมหาดไทยจัดสร้าง เนื่องในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เหรียญนี้โดดเด่นคือความยิ่งใหญ่ขององค์พระและการออกแบบที่งดงามเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งออกแบบโดยกรมศิลปากร ด้านหน้าเหรียญสลักพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ประทับบนพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ ด้านหลังประทับตราประจำราชวงศ์จักรี เหรียญนั่งบัลลังก์รุ่นนี้มีสามเนื้อได้แก่เนื้อทอง เนื้อเงิน และเนื้ออัลปาก้า มีสองบล็อกด้วยกัน คือบล็อกนิยม นั่งบัลลังก์เมฆกับบล็อกธรรมดา เหรียญนี้ได้ทำพิธีมังคลาภิเษกที่โบสถ์วัดรังสี อยู่ภายในวัดบวรนิเวศวิหาร มีสมเด็จพระญาณสังวรเป็นประธาน เหรียญนี้จัดสร้างเป็นจำนวนมาก แต่ไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันนี้หายากมาก เป็นอีกหนึ่งตำนาน เหรียญห้อยคอในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ควรคู่แก่การครอบครองสักการะบูชา และเหรียญนับวันจะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาอันดับที่สอง เหรียญสามรอบรัชกาลที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยหก เหรียญแห่งยุคเปลี่ยนผ่านที่สะท้อนแผ่นดินเริ่มรุ่งเรืองหลังผ่านสงครามและความลำบากของประชาชนชาวไทย เหรียญสามรอบรัชกาลที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยหก หรือที่หลายคนเรียกว่าเหรียญอนุสรณ์มหาราช เป็นอีกหนึ่งเหรียญห้อยคอรัชกาลที่เก้า ที่สายศรัทธาและนักสะสมต่างหมายปอง เหรียญรุ่นนี้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมหามงคลครั้งใหญ่ที่สุดที่อุโบสถวัดราชบพิตร โดยเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป เช่น หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อคล้าย หลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อจง เป็นต้น ประสบการณ์จริงจากผู้ที่บูชา เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่เหล่าตำรวจตระเวนชายแดนแขวนติดตัว และมีเหตุการณ์แคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ ความเข้มขลังได้แพร่สะพัดไปจนกลายเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมทั้งในและต่างประเทศ ยิ่งเหรียญเนื้ออัลปาก้าต่อโค้ดสวยิ่งหายากและมีราคาสูงมาก เพราะเป็นเหรียญที่สมเด็จย่าพระราชทานให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน และเป็นเหรียญที่พระอาจารย์ฟั่นอาจาโลได้เมตตาปลุกเสกเพิ่มเติมขึ้น เหรียญสามรอบรัชกาลที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยหก นี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งบุญบารมีและความรุ่งเรืองของชาติไทย มาถึงอันดับที่หนึ่ง เหรียญรัชกาลที่เก้า ทรงผนวชปี สองพันห้าร้อยแปด สัญลักษณ์แห่งธรรมะความเมตตาของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม เหรียญพลังบุญสูงสุดในรัชกาลที่เก้า เหรียญทรงผนวชปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นเหรียญในตำนานที่ผู้คนตามหาบูชากันมากที่สุด และมีมูลค่าสูงถึงหลักแสนบาท สร้างเพื่อระลึกถึงพระราชพิธีทรงผนวชณวัดบวรนิเวศ และมีพระชนมายุเท่ากับสมเด็จพระราชบิดารวมถึงในวาระจาตุรงคมงคลอีกด้วย ทางวัดได้ขอพระบรมราชานุญาต สร้างเหรียญพระบรมรูปทรงผนวช มีพระปรมาภิไธย ซึ่งเป็นลายพระหัตถเลขาของพระองค์ ทรงไว้ในสมุดทะเบียนวัดว่า ภูมิพลอดุลยเดช ปลภูมิพโล อยู่ภายใต้พระบรมรูป ตัวหนังสือฝีพระหัตถ์นั้นพริ้วดั่งสายน้ำ งดงามอย่างมาก ด้านหลังสลักเจดีย์ทองวัดบวร ผ่านพิธีพุทธาภิเษกศักดิ์สิทธิ์ล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ทรงคุณและมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น เหรียญรัชกาลที่เก้า ทรงผนวชปี สองพันห้าร้อยแปด นี้มีสองบล็อกด้วยกัน คือบล็อกธรรมดาและบล็อกนิยม มีห้าเนื้อได้แก่ ทองคำ เงิน อัลปาก้า ทองแดง และทองฝาบาท ผู้ครอบครองเหมือนห้อยคำสอนของพระโพธิสัตว์ไว้กับตัว เหมือนได้รับพลังธรรมะ พลังแห่งความเมตตา และบุญบารมีของพ่อหลวงปกป้องคุ้มครอง นี่คือสุดยอด ห้า เหรียญห้อยคอรัชกาลที่เก้า ที่คนไทยอยากเก็บไว้ ไม่ใช่เพราะความเก่าหรือความหายาก แต่เป็นเพราะพลังศรัทธาและบุญบารมีของพ่อหลวง ของบางชิ้นไม่ได้มีค่าเพราะทองที่หล่อขึ้น แต่มีค่าจากบุญที่หล่อใจคนไทยทั้งแผ่นดิน ขอเชิญร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวศรัทธาใต้คลิปนี้กัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแก่ชีวิต กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Eager of Know ไว้ด้วยค่ะ